ทุกๆคนครับ ทุกๆครั้งที่ผมนึกถึงย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กเนี่ย ผมจะชอบคิดถึงว่าช่วงเวลาที่ผมเคยเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย ผมได้อะไรกับมันบ้าง ช่วงป หนึ่ง ถึงป หก หรือม หนึ่ง ถึงม หก เอาตรงๆครับ ผมแทบไม่ค่อยได้อะไรเยอะเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าในตอนนั้นผมโง่เอง หรือจริงๆแล้วโรงเรียนเขาอาจจะสอนผิดวิธี หรือว่ามันสอนง่ายเกินไป ก็นั่นแหละ หรือเขาอาจจะไม่ได้เน้นตอนประถม แต่พอโตมามัธยมมันก็เหมือนเดิมครับ ส่วนสไตล์การสอนเนี่ยก็ไม่ต่างไปจากเดิมครับ แล้วก็ไม่ได้มีทิศความเข้าใจกับมัน และนั่นแหละครับ มันอาจจะเป็น problem ของใครหลายคนว่าไม่รู้จะเริ่มกับมันยังไง ซึ่งตอนนั้นผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ผมก็ลองไปเปิดอ่านหนังสือของน้องเด็กประถมแล้วก็มัธยมดูนะ ก็แบบว่ามันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันว่ะ หรือไม่ก็โพสต์ที่แชร์ภาษาอังกฤษตาม Facebook นะครับ ก็ตามเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบดูเข้าใจง่ายขึ้นใช่ไหมล่ะมั้ง หนังสืออ่านหนังสือติวบ้างที่ขายตามพวกร้านขายหนังสืออะไรพวกเนี้ย แต่ผมว่านะ ถ้าการศึกษาไทยแม่งแข่งขันกันสูงขนาดนั้น ทำไมเด็กส่วนใหญ่ที่เรียนยังโง่อยู่ล่ะ เออผมไม่ได้ด่าว่าคุณโง่นะครับ ผมจะลองสมมุติว่าถ้าเกิดคุณโง่ขึ้นมาเนี่ย แล้วจะโทษใครล่ะครับทีนี้ คุณจะโทษว่าที่ตัวเราโง่เอง หรือจะโทษการศึกษาที่มันสอนคุณผิด มันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับสำหรับ issue นี้ สิ่งที่เรามักประสบปัญหากับเด็กไทยซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้คือการศึกษาไทยซะส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่สอนให้คุณคิดเองครับ แล้วที่ว่ามาเนี่ยมันเป็นแบบไหนล่ะครับ คือมักจะสอนคุณให้อยู่แต่ในกรอบ มันอาจจะฟังแบบว่าใครๆเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบัน มันเป็นสไตล์ที่คุณคิดว่าการอยู่ในกรอบและทำตามคนสอนเนี่ยมันสบาย มันก็ดูเหมือนจะดีใช่ไหมล่ะครับ แต่มันก็คือดาบสองคมดีๆนั่นแหละ เพราะพอคุณจะคิดทำอะไรเองเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถคิดเองได้ ก็เพราะอะไรหรอครับ แต่เด็กจนโตเนี่ยคุณจะถูกทีทจากผู้ใหญ่ให้อยู่แต่ในกรอบ เพราะว่ามันสบายไงครับ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดยังไง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะทำอะไรที่มันนอกกรอบ หรือว่าทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะถูกดุถูกด่าและโดนหาว่าเถียงได้ และก็ยังโดนทำโทษอีกต่างหากด้วยนะ แน่นอนครับ ก็จะแตกต่างจากประเทศนอก ยกตัวอย่างอเมริกาเนี่ย ให้ทำอะไรด้วยตัวเอง ช่วยเหลือตัวเอง เด็กสามารถแสดงความคิดเห็นเองได้ สามารถบอกผู้ใหญ่ได้ว่าผิดคือผิด ถูกคือถูก ความเป็น personality ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ และอีกอย่างนะครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆต่อระบบความคิดของเด็กในตอนโตนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ จริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้เคยเรียน ยู เอส เอ หรอก แต่ว่ามีเพื่อนห่างๆที่เคยเรียนมานะครับ ประเทศเรานะครับก็จะชอบยัดหลายๆอย่างมารวมกันให้เด็กบางวิชานะครับ กูไม่เคยเข้าใจว่ามันให้กูเรียนเพื่อ กระบี่กระบอง ระนาด นาฏศิลป์ ก็เนี่ยแหละครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นั่นแหละผมเลยมองว่ามันตลกแล้วก็ยัดยัดเข้ามาแล้วก็หวังว่าเด็กมันจะรอด แล้วสุดท้ายง่ายๆ มันก็ยังติดศูนย์กันได้นะครับครับ ถึงบ้านเราจะเป็นการศึกษา สี่จุดศูนย์ หรือ ห้าจุดศูนย์ เนี่ย ผมก็ยังมองว่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ฉะนั้นคุณลองตั้ง question and answer ดูครับว่าวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยคุณได้ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่เนี่ยมากี่เปอร์เซ็นต์ ลองคิดเป็นตัวเลขดูครับสำหรับผมนะ ผมได้มาประมาณนี้ครับ หนังสือซีรีส์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่านหนังสือและหาความรู้เอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโรงเรียนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดของผมนะครับ แต่คนอื่นเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยมันก็เป็นตัวชี้วัดของผมที่ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยได้สิ่งไหนมาบ้าง ลองคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันมาดูนะครับ พูดตามตรงครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นภาษาที่ยากเกินไป แล้วก็มันมีความแอบสนุกของมัน และมันยังสามารถใช้สื่อสารได้ทั่วไปอีกด้วย ซึ่งมันก็จะสร้าง benefit กับเรานะครับ มากมาย เพราะว่าถ้าใครเก่งเนี่ยมันก็จะได้เปรียบในการทำงาน แต่ถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษเนี่ยคลิปนี้มีสปอนเซอร์ติวเตอร์มาติวด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนหลัก tense กันง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลย present sim ใช้กับปัจจุบัน subject บวก verb past sim อดีต subject บวก verb to future sim อนาคต subject บวก will บวก verb
สัตว์ทุกคนงงกว่าเดิม <laughs> ก็ผมมองว่ามันเป็นวิชาที่สำคัญมากๆนะ แล้วมันก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงโดยทักษะการฟังพูดอ่านเขียน แต่พอพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้เอาไปใช้ชีวิตจริง เออ ก็ตามนั้นแหละ แต่ถ้าคุณเรียนในระดับที่สูงเนี่ย หรือได้เป็นครูสอนคณิตเนี่ย คุณก็อาจจะได้ใช้ แต่ปัญหาหลักๆของภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนี่ย ตั้งแต่ปหนึ่งถึงมหกอ่ะ แม่งเห็นจะได้ที่ผมสังเกตมา ส่วนใหญ่จะสอนประมาณนี้ครับ หนึ่งเลยนะ ให้อ่านก่อน ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยแม่งต้องฟังก่อนใช่ไหมล่ะครับ สอง ชอบให้เขียนหลังจากที่อ่านเสร็จ ฮึ มันใช่เหรอวะ สามนะ แล้วก็ให้ไปพูด ให้ไปพูดเป็นประโยค และสี่ แล้วก็ให้ไปฟังทีหลัง <laughs> ก็ประมาณเนี่ยแหละ จริงๆแล้วเลยอะ ซึ่งถ้าคิดตามหลักการของมันเนี่ย คนเราเวลาเกิดมา มันต้องฟังก่อน จากนั้นเราต้องมาหัดพูดทีละคำแล้วให้กลายเป็นประโยค แล้วก็ต้องฝึกอ่านคำให้ถูก อ่านให้มันกลายเป็นประโยคให้ได้ และสุดท้ายครับ เราก็ต้องไปจบที่การฝึกเขียนให้เป็นคำ แล้วก็ให้กลายเป็นประโยคให้ถูกต้องนะครับ เนี่ยผมมองว่ามันต้องฝึกอย่างนี้นะ ถึงจะถูก ที่ผมคิดมามันก็น่าถูกต้องนะ นั่นแหละครับ วิธีเรียนภาษาอังกฤษของผมนั่นน่ะ ก็คือดูหนัง
Go, Web! Fly! Up, up and away, Web! Shazam! Go! Go! Go, Web, go!
เล่นเกม และนั่นแหละครับ เนี่ยแหละคือวิธีการฝึกของผม ส่วนใหญ่แล้วนะผมเรียนภาษาอังกฤษจากหนังที่ชอบและเกมที่เล่น จริงผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ก็ฟังพูดแปล แต่ถ้าบางคำศัพท์มันยากๆก็ไม่ได้ ซึ่งถ้าให้ผมไปพูดแข่งกับเด็กเรียนนานาชาติก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาอะได้ใช้ภาษาอังกฤษจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากรู้แล้วอยากเก่งจริงก็ต้องฝึกฝนครับ พยายามค้นคว้าแล้วจดจ่อกับสิ่งสิ่งนั้น เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันไม่ใช่แค่การฝึกฝน skill เพียงอย่างเดียวนะ แต่ทั้งเนี้ยมันยังสร้างข้อได้เปรียบแล้วก็โอกาสในชีวิต ก็คือสอบเข้าที่ต่างๆได้ สมัครงานง่าย เลื่อนขั้น ปรับเงินเดือน ไปทำงานต่างประเทศ แต่ทั้งนี้นะครับ ยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมันง่ายครับ คุณสามารถเรียนผ่านที่ไหนก็ได้ จะอ่านหนังสือ จะเปิด YouTube จะเรียนติวก็ได้หมดครับ แม้แต่ลองวัดเข้าไปสอบ โทอิค ก็ยังได้ ถ้าจะให้ผมพูดทั้งหมดเนี่ย ซึ่งก็คือเนี่ยแหละครับ มันเป็นความยากสำหรับคนที่เริ่มต้นที่ไม่มีพื้นฐานความเข้าใจอะไรเลย ผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนครับ แต่เราก็ต้องพยายามสู้กับมันครับ อย่าไปกลัวครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายกว่าภาษาไทย ภาษาไทยอ่ะยากกว่าตั้งเยอะ ซึ่งผมเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่กำลังฝึกฝนภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ว่าพยายามฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆ คือขนาดคนที่เขาขายของเนี่ยเขาก็ยังพูดภาษาอังกฤษได้เลย
Hello, สวัสดีครับ
Hello, สวัสดีครับ Good afternoon, my friend.
I would like uh, one smoothie, please.
Yes, sir. Yes, sir. I make most beautiful juice for you. I think maybe you like a little bit, not too much sweet, right?
Yeah, medium sweet is okay.
Okay.
But I trust your recommendation. You make me the best one.
Yeah, number one.
Number one,
Yeah.
best smoothie in Bangkok.
I am here is number one.
Yeah? Okay, I trust you, I trust you. And is this apple going in? Apple, watermelon.
Yeah, first apple and watermelon.
เฮ้ย เนี่ยเห็นหรือเปล่า ฮะ ว่าไง ยอมหรือเปล่า ยอมเปล่า อย่าไปยอมดิ อย่าไปยอม ก็เนี่ยแหละครับ ผมจะบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นภาษาที่สำคัญมากๆ และถ้าเกิดว่าถ้าใครที่เก่งภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย มันก็จะได้สร้างความได้เปรียบมากๆเลยนะ ซึ่งผมมีตัวช่วยแนะนำครับ นั่นก็คือผมแนะนำเลยครับ ก็คือเป็นของครูดิวสอนภาษาอังกฤษนะครับ ก็เขาก็จะมีแบบหลายอย่างเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกของเอ่อคำศัพท์ พวกประโยค พวกสำนวนที่ใช้บ่อยๆ แล้วก็พวกอ่าพวกคำอะไรพวกอย่างนี้นะครับ พวกไวยากรณ์รวมไปถึง vocab นะครับ พวกสารบัญคำศัพท์อะไรพวกอย่างเงี้ย ก็เขาจะมีสอนอยู่ตรงหน้าเพจนะเต็มไปหมดเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือเป็นหนังสือของ conversation นะครับ ของครูดิวนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ หมวดนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ หมวดนะครับ หมวดเอาไว้ใช้การทำงานท่องเที่ยวใช้ชีวิตประจำวันหรือชวนกับเพื่อนชาวต่างชาติคุยนะครับ ก็จะครบทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเลย มีต้อง สี่ หมวดเนี่ย คุ้มมากๆ ก็ทุกคนนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อไปกดกันได้เลยนะครับ ที่ในเพจ ครูดิว English นะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันเยอะๆได้เลยนะครับ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะเว้ย แต่ผมอยากจะเอามาแนะนำต่อเพราะว่าของก็ดีจริงๆนะครับ ซึ่งผมก็เอออยากให้คุณเข้าไปกดดูก่อน ก็อยากให้สนใจนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมากครับ จบคลิปแล้วครับ ซึ่งเอ่อโปรเจกต์ถัดไปผมก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นอะไรต่อ แต่ทั้งนี้นะครับ ถ้าใครอยากเก่งภาษาอังกฤษนะครับ แน่นอนครับ คุณก็ต้องฝึกนะครับ ฝึกมากๆนะครับ แค่นั้นแหละ แต่ถ้าจะเอาให้เก่งเลยนะ คุณก็ต้องดูหนังที่มันเป็นแบบพวกซับพวกภาษาอังกฤษน่ะ แล้วก็ฝึกฟังแบบให้มากๆ หรือไม่ก็ฟังเพลงอะไรเงี้ยได้ หรือถ้าเล่นเกมได้เนี่ยที่มีภาษาอังกฤษอะยิ่งดี เฮ้ย อันเนี้ยแม่งช่วยได้จริงนะ บอกไว้เลยว่าแม่งช่วยได้เยอะ แต่ว่าถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปกดกันได้นะครับ หนังสือของครูดิวนะครับ โอเค จบแล้ว See you in the bit.